สวัสดีครับพี่น้องผมทวีคนเดิมนะครับพี่น้องพบพ้อกันในชุดสรุปหวยคลิปที่สามนะครับที่พี่น้องเห็นนี่คือหลวงตาเนี่ยปล่อยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับในงวดนี้หลวงตาเนี่ยปล่อยสากมูนะครับปล่อยวันที่สิบสี่ช่วงแรงนะครับหลวงตาเนี่ยเพิ่นให้ที่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดสามเด้อพี่น้องเด้อสามตัวคือเก่านะครับงวดที่ผ่านงวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดพี่น้องเพิ่นให้มาเก้างวดนะครับถูกมาแปดงวดนะครับหลุดหนึ่งงวดพี่น้องสำหรับเลขหลวงตาเนี่ยทางจังหวัดมหาสารคามเอาเพิ่นให้มาแล้วพี่น้องของหลวงตาเนี่ยพี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้ำกันเด้อนี่คือเลขหลวงตาเนี่ยเจ็ดศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์และสามแปดสามสามแปดพี่น้องนะครับ เอาต่อมาก็เลขปูขาวพี่น้องนะครับอ่าจากหลวงปู่ทางสกลนคร เหาะเหาะเหินเดินอากาศลอยมาจากท้องฟ้าเพิ่นพี่น้องนะครับเลขเพิ่นเพิ่นให้เลขธูปคือหกศูนย์ห้า นะครับเลขออกอยู่แขนปูขาวคือสามศูนย์ห้านะครับแล้วก็เลขที่ปูมักก็คือห้าศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องนะครับแต่ละข้างล่างปูเน้นให้หกเม็ดเดียวแตกแท้แน่นอนถือแท้คือ หกแปดแปดหกแล้วก็หกสี่สี่หกเด้อพี่น้องเด้อเน้นตัวนี้นะครับสำหรับเลขของหลวงปู่ นะครับทางนิรนามทาง อ่าทางอ่า อ่าสกลนครบ่ปูนะครับสกลนครแล้วพี่น้องเด้อถ้าจำบ่ผิด ต่อมากับอาจารย์ราวีหรือว่าพระ อาจารย์ราวีพี่น้องนะครับนี่คือเอ้าห้าน้อยเพิ่นตัวนี้พี่น้องมาปนกันได้บัดนี้ ห้าน้อยออกไป นะครับ ของปูหัวผู้ส้นพี่น้องคนจุ่มแพ นะครับเพิ่นให้หนึ่งบน เจ็ดล่างพี่น้องนะครับเจ็ดล่างก็คือเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่ หนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง หนึ่งสี่หนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อวงกลมคือหนึ่งสอง หนึ่งหก วงกลมเจ็ดก็คือเจ็ดสองเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่พี่น้องนี่หลวงปู่หัวผู้ซนทางอำเภอชุมแพ นะครับเอา ไปเร็วๆกัน นะครับเพื่อให้มันเร็วเร็วพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งประท่านกะย่อนขึ้นเอาเด้อพี่น้องเด้อย่อนเบิ่งขึ้นเอา นะครับต่อมาก็เปิดตัวอีกแล้วจากหลวงปู่ดอนโมง ปู่ดอนโมงพี่น้องวัดปราสาทดอนโมง นะครับเพิ่นให้สามตัวตรงๆพี่น้องนะครับเลขความฝันเจ็ด สองแปดเจ็ดสองแปดหนึ่งสองแปดหนึ่งสองแปดตัดเลนคือเจ็ดสองเจ็ดแปดสองแปดและหนึ่งสองเลยพี่น้องเด้อ เอา ต่อมากับปูนิละน้ำให้ตองงวดพี่น้อง นะครับวิ่งสอง ห้าและหกพี่น้องเพิ่นให้ของหกสองห้าเลยพี่น้องเด้อนี่คือเลขของหลวงปู่นิรนามทางสกลนครพี่น้อง ทางสกลนครเนาะพัดไปพัดมาพี่น้อง บัดนี้หลวงปู่นิรนามพี่น้องนะครับสูตรที่สองล่าสุดเพิ่นให้ นะครับหกสี่หกเจ็ด สามห้า สองหก สองเก้าสี่หกเลยพี่น้องเด้อนี่คือเลขของหลวงปู่นิรนาม นะครับของปู่นิรนามอีกพี่น้องนะครับ นี่เพิ่นให้มาพี่น้องให้ต่องวดตามตัวตรงๆคือห้าสาม นะครับห้าสามห้าหกสามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามห้าเก้าสามห้าสามเก้าสองเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดสองและ สามห้าเลยพี่น้องเด้อสำหรับข้างล่างคือเจ็ดหก เก้าหกสองหกสองสองห้าพี่น้อง นะครับ นี่แนวทางของหลวงปู่นิรนาม นะครับเบาสู่พี่สุน้องฟังน้ำกัน ลงสามชิปสี่ชิปพุ่นละหลวงปู่นิรนาม ต่อมาก็คู่บา เกาะสวรรค์พี่น้องเปิดตัวใหม่จากกาฬสินธุ์พี่น้องนะครับ บนเพิ่นให้เจ็ดศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าเน้นที่ศูนย์ห้า ห้าศูนย์และก็สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับสามตัวเจ็ด ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้าสี่ศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์สองตัวคือห้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์เน้นที่ห้าศูนย์ในพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือหลวงปู่คู่บาเกาะสวรรค์พี่น้องนะครับสังล่างก็คือหกสี่แปดหก ศูนย์เจ็ดพี่น้อง นะครับ อ่าต่อมากับวัดบ้านโน่นเมืองของหลวงปู่ นะฟันเม็ดเดียวแข็งแข็งก็เจ็ดหกหกเจ็ด นะครับเม็ดเดียวแข็งแข็งก็เจ็ดหก เจ็ดหกเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดหกเจ็ดหกแล้วก็หกเจ็ดน้ำพี่น้องนะครับหลวงปู่วัดโนนเมืองนะครับทางสารคามเฮา นะครับ ต่อมาก็ร้านตัดผมสามพี่น้องช่างวิทย์ที่อำเภอภูเวียงพี่น้องนะครับเพิ่นให้มาเม็ดเดียวเลขมีที่มาพี่น้องเข้าทุกงวดปังทุกงวดเพิ่นให้มาก็คือหนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสองแล้วก็หนึ่งสองห้า หนึ่งสองห้าหรือจะห้าสองหนึ่ง ห้าสองหนึ่งนะครับตาเหรียญขึ้นหนึ่งสอง หนึ่งห้า สองห้าได้พี่น้องเด้อเม็ดเดียวแข็งๆนะครับหนึ่งสองห้าและหนึ่งห้าสองนะครับเป็นของช่างวิทย์ร้านตัดผมสามพี่น้องทางอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเข้ามาทุกงวดนะครับเลขมีที่มาสามตัวสามหางแข็งๆเม็ดเดียวพี่น้องนะครับก็คือหนึ่ง ห้าสอง หนึ่งสองห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้าและสองห้านะครับ เอาต่อมาก็เลขหลวงปู่ท่องมีวัดปราสาทพี่น้องโนนดินแดงจาก โคราชทางอำเภอประไทยโคราชพุ่นละพี่น้องทาง อ่าโนนโนนแดงพุ่นละพี่น้องทางโนนแดงพุ่นละพี่น้องเนาะให้สามกับแปดนะครับสามหนึ่งสามเจ็ด แล้วก็แปดหกสามสองสามห้า แปดห้าสามสี่แปดสองแปดสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือเลขหลวงปู่ทองมีวัดป่าช้าทางบ้านโนนแดง นะครับเขามาสามงวดติดพี่น้องนะครับ หามากเราก็แคปหน้าจอไว้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่งกันพ่อท่านพี่น้อง นะครับมีหลายอยู่เรียนหลายอยู่พี่น้องบทแต่หลักกิจนะเลขก็ได้ นอกนั้นก็ยั่งคือเก่าเอาพี่น้องนะครับต่อมากับปูโนนเมือง ฟันธงพี่น้องนะครับสองเม็ดเก่นๆ นะครับฟันธงแล้วพี่น้อง ปูโนนเมืองฟันธงที่สองเก้าและสองหกเลยพี่น้องเด้อ นะครับสองเก้าและสองหก อาเพิ่นให้มาฟันธงมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับปูโนนเมืองฟันธงสองเม็ดแขนแขนก็คือสองเก้าและสองหกพี่น้อง นะครับแคปหน้าจอไว้นับกันพี่น้อง ต่อมาก็เลขอาจารย์คำไพ่แตกไม่เก้าหนึ่งพี่น้องวันที่ผ่านมาสุยสูตรหนึ่งได้พี่น้องเด้อนี่ก็สูตรที่หนึ่งพี่น้องในตารางก็มีสองมีศูนย์มีหกมีหกมีหนึ่งมีเจ็ดตัววงกลมก็คือสองกับหกกับหกหกกับเจ็ดพี่น้องนะครับสูตรที่หนึ่งของเพื่อนพี่น้องอาจารย์คำไพ่วิ่งนะครับหกกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขล่างนี่คือเลขล่างของเพื่อนพี่น้องสองหก หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดพี่น้อง สำหรับเลขร่องคือหกหนึ่ง สองหนึ่งสองศูนย์หกหกศูนย์หกและกะศูนย์หนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์คำไพ่ นะครับ อาต่อมาก็เป็นเลขอาจารย์คำไพ่อีกพี่น้องสูตรที่สองหรือว่าเลขบนของเพิ่นในตารางคือเจ็ดห้าสองแปดหกหนึ่งนะครับตัวบนวิ่งบนเจ็ดกับห้าเน้นที่หลักเจ็ดนี่คือสูตรที่สองของเพิ่นได้พี่น้องเด้อนะครับเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดแปด ห้าแปด แปดห้าแปดสองสองห้าห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหกสองพี่น้อง นะครับตัววงกลมคือตัวเน้นนะครับตัวรองก็คือหกแปด หกหนึ่งเจ็ดหกแปดสองหกห้า และสองหนึ่ง แถมด้วยแปดหนึ่งน้ำด้วยพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์คำไพ่ นะครับอาจารย์คำไพ่กับเขาดีดีพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่กี่เป็นอาจารย์อย่างน้อนะครับ อ่าเพิ่นบ่ให้ชื่อมาพี่น้องนะครับเพิ่นก็ผมก็เอาชื่อเพิ่นทางเฟซทางไลน์ตามที่เพิ่นส่งมาให้ นะครับเอาขอบพระคุณหลายๆทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักที่ส่งแนวทางมาให้กับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมได้ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่วงน้ำกันทั่วโลกทั่วประเทศนะผมทวีคนเดิมพี่น้องขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งท้ายคลิปแล้วนะครับในชุดสรุปหวยชุดที่สามพี่น้องคลิปสรุปหวยชุดที่สามขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ทองลำลำรวยๆเฮงๆปังๆในงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ผมทวีคนเดิมขอให้พี่น้องจงประสบแต่ความเจริญนะครับปีใหม่นี้ลำลำรวยๆกระเป๋าตุงๆสู้กูสุขคนพี่น้องสวัสดีครับ